ห้องนอน กว้างใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ และก็จะมีห้อง ห้องโถงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวี มี ห้องครัวนะคะ มีบรรยากาศที่ ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้น้ำพุเตวีด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะต้าก็จะมาเปิดราคานะคะสำหรับค่าห้อง อพาร์ตเมนต์นะคะ ค่าอพาร์ตเมนต์ค่าห้องเช่านะคะ ที่อยู่ใจกลางโรมนะคะ อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ณเวลานี้นะคะ ค่าเช่าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ แล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเจอกันแล้วกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามให้กับต้าด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับคนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่ประเทศอิตาลีประเทศอิตาลีนะคะ ก็มาที่โรมนะคะ แล้วก็กำลังมองหาที่พักอยู่นะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะต้าก็ถ่ายวิดีโอให้ดูหลายคลิปวิดีโอแล้วแหละนะคะ ว่าอยู่ใจกลางโรมนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญของโรมเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ของของแฟนนะคะ ก็คืออยู่ติดติดกันกับน้ำพุเตรวีนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเดินนะคะ ไปแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ สถานที่ช้อปปิ้งที่เราจะไปซื้อของแบรนด์เนม หรือของแบบรุ่นกลางๆ ไม่แบรนด์เนมก็มีนะคะ ซึ่งห้างแถวๆนี้ก็มีเยอะอยู่เช่นกันนะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพนธีออนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโคลอสเซียมนะคะเพียซาเวเนเซีย ซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะคะ ของอิตาลีซึ่งอยู่ใจกลางโรมนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่พักนะคะส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาเที่ยวที่ประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้ตาก็เลยจะมาพูดคุยนะคะ ว่าราคานะคะที่ แต่แต่แต่ละอพาร์ตเมนต์เขา ให้เช่านะคะ ซึ่งแต่ละอพาร์ตเมนต์เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะคะรีวิวเป็นยังไงนะคะ ว่าคนที่เขามาพักแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าโรงแรมอะไรก็เยอะอยู่เช่นกัน แต่ว่า แบบว่าธุรกิจ บี แอนด์ บี นะคะก็มีเยอะอยู่เช่นกันที่หลายๆคนเขามีห้องเช่าอยู่ใจกลางเมืองเขาก็อาจจะไม่อยู่นะคะแล้วเขาก็ทำมาเป็น บี แอนด์ บี ก็คือให้ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่อิตาลีนะคะมาพักให้เช่านะคะเป็นรายวันนะคะไม่มีรายเดือนนะคะค่ะก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะอพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวเราจะเดินแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะคะ ค่ะก็อพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนๆเห็นนะคะตัวนี้คือถ้าถ่ายจากมุมหน้าต่างนะคะจากห้องจากอพาร์ตเมนต์นะคะออกไปข้างนอกนะคะก็จะเป็นตึกเก่านะคะตึกนี้ก็มีระยะเวลาหลายร้อยปีนะคะแล้วนะคะก็เกือบพันพันปีได้นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่เราเข้ามาในห้องนะคะแล้วก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะแล้วเราจะมีแค่หนึ่งห้องนอนนะคะสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะปกติถ้าเราจะอยู่ก็อยู่ได้นะคะก็ใช้ชีวิตปกติแต่ตรงนี้ก็คือ อ่าไม่ได้มาพักอยู่ที่นี่นะคะก็จะพักอยู่อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งนะคะตรงนี้ก็ปล่อยให้คนเช่านะคะซึ่งราคานะคะที่หลายๆคนอยากจะทราบนะคะ ว่าราคาอพาร์ตเมนต์ขนาดเนี้ยคุณภาพแบบนี้นะคะซึ่งเรตติ้งของอพาร์ตเมนต์เรานะคะอยู่ที่ เก้าจุดหก เลยทีเดียวนะคะแล้วลูกค้าที่เข้ามาพักนะคะก็ มีความประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าทำเลก็ดีมากๆเลยอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็อยู่ใกล้น้ำพุเตรวีซึ่ง ลูกค้าที่มาที่นี่นะคะเขาก็จะมาเที่ยวที่น้ำพุเตรวีนะคะก็ น่าสนใจมากๆนะคะ ราคานะคะคือต้าไม่สามารถฟันธงได้เลยว่าเป็นราคานี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะทราบดีว่านะคะธุรกิจนะคะ บี แอนด์ บี หรือธุรกิจ พวกห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นอยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงสถานการณ์ต่างๆนะคะถ้าเป็นช่วงที่บูมบูมในเรื่องของการท่องเที่ยวราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ ก็ณเวลาตอนนี้นะคะสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะซึ่ง ราคานะคะอยู่ที่เก้าสิบยูโรต่อคืนนะคะทีนี้มันก็จะมีเลทราคาอยู่สำหรับคนที่จองผ่าน ผ่าน booking dot com นะคะคือส่วนมากคนที่ทำ บี แอนด์ บี เนี่ยเขาจะ เหมือนกับว่ามีนายหน้านะคะก็จะ ทำการจองผ่านเว็บไซต์ booking dot com นะคะทำเหมือนกับว่าเราทำสัญญากันนะคะว่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่จองผ่าน booking dot com เนี่ยทาง booking dot com เขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะคะไปนะคะ ค่ะก็ราคานะคะเหมือนที่ต้าบอกไปนะคะณช่วงนี้นะคะสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะก็ประกาศไปอยู่ที่ เก้าสิบ ยูโรต่อคืนนะคะบางทีก็ขึ้นไป เก้าสิบห้า บางทีก็ลดลงไป แปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้า นะคะแล้วแต่เรทราคานะคะซึ่งปกติแล้วนะคะอพาร์ตเมนต์ห้องนี้นะคะถ้าเป็นช่วงก่อนไวรัสโควิดนะคะ ก็ราคาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะสองร้อยยูโรสามร้อยยูโรแล้วแต่นะคะสถานการณ์คือช่วงก่อนไวรัสโควิดนี้ลูกค้าเต็มนะคะเต็มนะคะทุกเดือนเลยนะคะอยู่ที่ว่าเขาจะจองกี่คืนนะคะซึ่งลูกค้าแต่ละ ท่านนะคะที่เข้ามาจองเนี่ยบางทีก็เคยจองมาแล้วอาจจะจองโดยตรงกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เคยคุยกันใน WhatsApp แล้วในในการติดต่อกันต่างหากแล้วนะคะหรือบางคนที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะเขาก็จะจองผ่าน เว็บไซต์ booking dot com นะคะเขาก็หากเกิดว่าจองในราคาสองคนนะคะเขาก็จะมีการลดเปอร์เซ็นต์นะคะลดเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะคะถ้าจองสองคนเขาก็จะลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามคนก็จะลดให้อีกนะคะก็จะได้ราคาที่ต่ำลงไปอีกนะคะแล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นรวมอยู่ในราคานั้นด้วยนะคะซึ่งปกติแล้ว บี แอนด์ บี เนี่ย ลูกค้าจะเป็นคนจ่ายค่า ค่าทำความสะอาดนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือ tax นะคะ tassa di soggiorno นะคะก็จะเป็นภาษีนะคะภาษีต่างๆที่รวมอยู่ในการเช่านะคะซึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะคะเขาจะคิดตามราคาจำนวนคนที่เข้ามาพักและก็จำนวนคืนนะคะแต่ถามว่าแพงมากไหมก็ไม่แพงมากนะคะ ก็สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวที่โรมนะคะแล้วก็อยากจะมาพักอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วไม่หาที่พักไม่ไม่มีนะคะก็สามารถที่จะจองผ่านต้าได้นะคะหากเกิดว่าจองผ่านต้าต้าก็จะหากเกิดว่าเป็นคนไทยนะคะต้าก็สามารถที่จะคิดในราคาพิเศษให้โดยที่ไม่ต้องไปจองผ่าน booking dot com นะคะเราก็จ่ายเงินเป็นเงินสดกันก็ได้หรือจะจ่ายแบบไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทำการจองกันไว้ล่วงหน้าโดยที่เราไม่ต้องไปจองผ่าน booking dot com นะคะก็จองผ่านที่ต้าเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะติดต่อยังไงนะคะเดี๋ยวต้าจะ ต้าเอา ที่อยู่ไว้ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook นะคะก็หรือจะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่อิตาลีนะคะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงมาเที่ยวไม่ได้นะคะหากเกิดว่าใครเพิ่งมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วอยากจะมาเที่ยวแล้วก็สามารถที่จะจองผ่านตาได้นะคะรับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะแล้วก็ ก็ได้ราคาที่ต่ำกว่าใน booking dot com แน่นอนนะคะสำหรับคนที่จองผ่านต้านะคะต้าก็จะทำการ fix ไว้ให้นะคะแล้วก็ทำการพูดคุยกันส่วนตัวนะคะกรณีที่จองผ่านต้านะคะค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะวันนี้ก็มาพูดคุยนะคะแล้วก็มา บอกราคานะคะในการเช่าอพาร์ตในการจองนะอพาร์ตเมนต์ที่จะมาเที่ยวนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมี Wi-Fi มี ห้องครัวห้องอะไรเราสามารถแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ๆนะคะอันนี้คืออำนวยความสะดวกนะคะแล้วเราก็มีบริการรถนะคะลิมูซีนด้วยนะคะหากเกิดว่าจะกลับไปที่สนามบินนะคะฟูมิชิโนะนะคะก็ไปสนามบินของโรมนะคะก็ใช้บริการของเราได้นะคะแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างหากนะคะไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวกับค่าห้องนะคะเราก็มีบริการให้แล้วก็คุณก็เป็นคนจ่ายเองนะคะเพื่อความสะดวกสบายนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่อง Keetar Studio นะคะหากเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะค่ะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่าก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ